ครับหลังจากนั้นเราก็จะมาทำตารางกันที่ ส่วนของ แถวที่สามนะครับ เราจะใส่ตารางตามใบงานตามตัวอย่างนะครับ ในตารางนั้นก็จะมีข้อความ ก่อนตารางนะครับ ข้อความก็บอกว่า ถ้าจำไม่ได้เราก็ไปเปิดดูที่ ที่ชิ้นงานนะครับ ผลงานการสร้างตารางจากคลิปนะครับ ครูจะขอ Copy ไปก่อนนะครับ จะได้เร็วขึ้นนะครับ ครูวางไว้ที่นี่นะครับ <coughs> พอวางเสร็จเนี่ย ปรากฏว่า ปกติข้อความจะชิดซ้ายนะครับ ถ้าอยากให้ มาอยู่กึ่งกลางนะครับเรียนก็กดขวาแล้วเลือกเอา เมนูที่ เขียนว่าอะไรนะครับ กลางก็คือ Center คลิก Center หนึ่งครั้งก็จะมาอยู่ตรงกลาง พอมาอยู่ตรงกลางปั๊บนะครับ นักเรียนจะเห็นเส้นประๆตรงนี้บางคนไม่เข้าใจเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เส้นประตรงนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าเรามีการจัดอะไรเป็นแบบอื่นนอกจากปกตินะครับ ซึ่งในการชมปกติแล้วก็จะไม่มีตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตารางแล้วครับ ในตารางนั้นนะครับถ้าเราดูมิติของตารางนะครับ ตารางที่เราจะแทรกขึ้นมาตารางผลงานนะครับ ขนาด สิบ แถวนะครับ แปด คอลัมน์นะครับ เราก็จะแทรกเลยนะครับ ไปที่เมนู Insert ครับ แทรกตาราง Insert Table นะครับ เมื่อกี้ สิบ แถวนะครับนะคงจำได้นะครับ คอลัมน์ แปด นะครับ ความกว้างนะครับตรงนี้เป็นพันอยู่นะครับ เราสักน้อยกว่าพันนิดนึงเพราะกับเพราะว่าตารางใหญ่มัน หนึ่งพัน นะครับ จะได้ดู ไม่ฟิตตารางมากเกินไป เอาสัก แปดร้อย นะครับ border แล้วก็เอา หนึ่ง นะครับเหมือนเดิมนะครับ cell padding ก็ สอง cell spacing ก็ สอง นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเค ได้มาแล้วครับตาราง ตารางที่ได้มานะครับก็จะมีตารางขนาดแปดคูณสิบสอง นะครับ เก้าสิบหก เซลล์นะครับ คราวนี้ไปดูตัวอย่างเนี่ยปรากฏว่า บางเซลล์มีการรวมกัน อันแรกนะครับ ที่เซลล์แรกเนี่ยครับจะรวมสามแถวไว้ด้วยกัน เรารวมเลยนะครับสามแถวไว้ด้วยกัน ที่เซลล์แรกรวมสามแถวครูก็ลากดำนะครับ drag สามแถวก่อน นะครับ แล้วก็จะรวมเวลารวมนะครับนักเรียนมาดูข้างล่างเนี่ย ในส่วนของเซลล์นะครับ จะมีการรวมเซลล์นะครับ merge cell นะครับ อันนี้เป็นตัว split cell นะครับ ของเราที่ใช้ก็คือ merge cell ก็คือรวมให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ สามแถวเมื่อกี้ก็จะรวมกันเป็นหนึ่งแถวนะครับ ใกล้เคียงแล้วนะครับ ย้อนไปดูตารางตัวอย่างใหม่นะครับ ที่จะรวมนะครับมาดูช่องนี้ก่อนครับ ช่องนี้ก็รวมเหมือนเดิมนะครับสามแถว รวมเป็นหนึ่งแถว ช่องนี้ไหมครับสามแถวรวมเป็นหนึ่งแถวลากดำนะครับหรือ drag สามแถวเสร็จแล้วก็มากดปุ่ม merge cell นะครับ คลิกปั๊บรวมแล้วเห็นไหมครับ ไปครับดูต่อนะครับ มาดูแถวแรกตรงนี้นะครับอันนี้เป็นการรวมคอลัมน์นะครับหลายๆคอลัมน์เป็นคอลัมน์เดียวนะครับ มีกี่คอลัมน์เอ่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกคอลัมน์นะครับเราจะรวมแล้วนะครับ รวมหกคอลัมน์นะครับ drag หกคอลัมน์เสร็จแล้วก็กดปุ่มรวมนะครับ merge cell รวมเรียบร้อยเห็นไหมครับ ต่อไป ต่อไปนะครับดูตัวอย่างใหม่ อันนี้ก็รวมเหมือนแถวบนนะครับเหมือนกันเลยนะครับ กันเลยเราก็จะไปรวม อันนี้ก็รวมอีกนะครับ กดปุ่มรวมเซลล์คลิกเรียบร้อยนะครับ เขาคงตารางเหมือนละ ต่อไปก็เป็นการลงข้อความแล้วก็ปรับแต่งเรื่องสีนะครับ เอามาดูเรื่องการปรับแต่งเรื่องสีก่อนนะครับ การปรับแต่งเรื่องสีนะครับเริ่มต้น สีนี้เป็นยังไงนะครับ เหมือนกันทั้งแถวเลย อันนี้ก็ อันนี้ก็หนึ่งสีอันนี้ก็หนึ่งสีอันนี้ออกชมพู ขาวๆนะครับจะลองลองลองใส่สีดูนะครับ ลองใส่สีดู อันนี้ออกชมพูขาวนักเรียนคลิกที่เซลล์ที่ต้องการปรับแต่ง background ของของเซลล์นะครับเสร็จแล้วนักเรียนดู property ตรงนี้นะครับหน้าต่าง property ตรงนี้นะครับ บี จี นะครับ บี จี ย่อมาจากคำว่า background color นะครับ background color เราคลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง palette ของสีก็จะเกิดขึ้นมา แล้วก็ดูใกล้ๆเคียงกันนะครับสีเราต้องการก็เป็นชมพูเรื่อยๆสมมติสีนี้นะครับคลิกปรับเห็นไหมฮะ ได้ละ ต่อไปเซลล์นี้สีอะไรนะครับไปดูตัวอย่างที่ สีออกม่วงนิดๆนะครับ ไป ม่วงเอ๊ะตรงไหน นะครับนักเรียนก็ดูให้ให้ให้ ให้ใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยว ถ้าใครสนใจที่จะ ให้เหมือนสีจริงเลยนะครับนักเรียนดูคลิปต่อไปนะครับ นักเรียนก็จะรู้ว่าวิธีเอาสีไปใช้เนี่ยนะครับเอาโค้ดสีไปใช้ในดีมเนี่ย ทำไงบ้างนะครับมีเทคนิคนิดหน่อยนะครับ อันนี้ดูม่วงเรื่อยๆสมมติตรงนี้ม่วงกันแล้วกันนะครับ สีคงไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับ ไม่เป็นไร จนกระทั่งแล้วเสร็จนะครับ สมมติสีเหมือนหมดแล้วต่อไปก็เป็นการลงข้อความ เนื้อหานะครับความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยพวกนี้นะครับเอ๊ะลงข้อความทำยังไงนี่ก็พิมพ์ธรรมดานี่แหละครับอย่างเช่นพิมพ์คำว่าเนื้อหานะครับ เนื้อหา แต่พิมพ์ครั้งแรกมันเป็นไงครับ มันชิดซ้ายตามปกติจะชิดซ้ายนะครับ ถ้าอยากจัด ชิดขวาทำยังไงนะครับ อันหนึ่งที่บอกไว้คือกดขวาแล้วเลือกเอาเลยครับ paragraph format แล้วนักเรียนโทษทีครับ เลือกเอา align แล้วก็เลือกเอา center นะครับมันก็จะวิ่งมาอยู่กลาง หรือบางคนนะครับอาจจะใช้ตรงนี้นะครับเห็นไหม ส่วนของ property ที่ชื่อว่า horizontal นะครับ ตรงนี้ default นี่คือแนวนอนนักเรียน นี่คือแนวตั้ง แสดงว่าเนื้อหาถ้าต้องการให้อยู่ตรงกลางก็จะเป็นเรื่องของแนวนอน horizontal นะครับ นักเรียนก็จะเลือกให้เป็นอะไรครับ เป็น center ก็จะอยู่กลาง ถ้าถ้าถ้าเซลล์กว้างขึ้นมานี่นักเรียนไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงอัตโนมัติอยู่ ถ้าต้องการปรับนักเรียนก็เอาเมาส์ไปไว้ตรงเส้นแบ่งเซลล์แล้วก็ลากนะครับ ความกว้างก็จะเป็นไปตามที่นักเรียนต้องการ เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่สี ใส่ข้อความไปเรื่อยนะครับ ข้อความที่จัด เรียงนะครับ สมมติตัวอย่างอย่างอย่างตัวนี้นะครับ ตัวหนังสือจะอยู่ตรงกลางทุกเซลล์เลย นะครับ ถ้านักเรียนใส่ข้อมูลลงไปแล้ว สมมติผมครูใส่ข้อมูลคร่าวๆก่อนนะ ไม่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 ใช่ข้อมูลจริงๆนะครับ เพื่อสาธิตให้เร็วขึ้นนะครับ สมมติอย่างนี้ ถ้าเราต้องการจัดคราวเดียวเนี่ยนะครับ นักเรียนก็ทำไมครับ drag ก่อนใช่ไหมครับ drag เสร็จแล้วก็จัดคราวเดียวกัน นะครับ เลือกเอา center นะครับ นักเรียนก็จะได้ ลักษณะเดียวกันทั้งหมดตามที่ drag นะครับ จนกระทั่งเสร็จนะครับ นักเรียนลงเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นยังไง รูปร่างหน้าตาของ ตารางก็จะออกมา แบบนี้นะครับครูครู ครูสาธิตนะครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับไม่ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ถือว่าตาราง สิ้นสุดนะครับ เรื่องของการทำตารางเวิร์กช็อปนี้ก็จะได้ตารางแบบนี้ ส่วนบรรทัดที่สี่นะครับเป็นเรื่องการบอกผู้จัดทำนะครับ การบอกผู้จัดทำนั้นนะครับ ก็ให้ใช้รูปแบบเดียวกันนะครับ รูปแบบก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับจัดทำโดยใครนะครับ นักเรียนไปดูตัวอย่างนะครับครูจะ copy ไปวางเลยเพื่อความรวดเร็วในการทำงาน วางนะครับครูจะวางละ วางมันชิดซ้ายทำไงครับ เลือกเอาเลยครับ เซลล์นี้ อะไรให้เป็นแบบ center นะครับก็มากลางเห็นไหมครับ ก็สมบูรณ์ ในข้อมูลนะครับ นักเรียนสังเกตดูตารางเนี่ยนะครับ พื้น background ของตารางจะสีเดียวกับ background ของเพจเห็นไหมครับ เพจสีนี้ background สีนี้ เพราะตอนนี้มันโปร่งอยู่นะครับ ถ้านักเรียนต้องการตารางเป็นสีเฉพาะนะครับ นักเรียนก็ทำไงครับ เลือกตาราง วิธีเลือกตารางนักเรียนก็เอาเมาส์ไปวางไว้ที่เส้นขอบตารางนะครับ เส้นขอบตารางตรงนี้เห็นไหมคลิก ตารางก็จะถูกเลือกสังเกต handle เกิดขึ้นมาไหมครับอ่าเห็นไหมหรือบางคนนะครับ สมมุติบางคนจะเลือกตารางโดยใช้ แท็กตรงนี้นะครับ แท็กตารางก็คือแท็ก table คลิก table หนึ่งครั้ง นักเรียนก็ได้ตารางตัวใหญ่ขึ้นมา แล้วนักเรียนก็ปรับเปลี่ยน พื้นตารางนะครับ พื้นสีตาราง background ของตาราง ดู property สิปรากฏ property ไม่มีนักเรียน ไม่มี บี จี นะครับ เอ๊ะทำยังไงดี วิธีการแก้ปัญหานะครับ อาจจะอยู่ในขั้น Advanced สักนิดนึงนะครับ นักเรียนดูแนะนำสามปุ่มนี้ก่อนนะครับ สามปุ่มนี้เป็นมุมมองนะครับ มุมมองแบบดีไซน์ก็คือที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ อันที่ สอง คือ Split นะครับ Split ก็คือแบ่งออกเป็น สอง จอนะครับ ข้างบนเป็นโค้ด ข้างล่างเป็นดีไซน์ ส่วนปุ่มแรกโค้ดนะครับ ก็คือแสดงโค้ดทั้งหมดเป็นโค้ดภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ซึ่งตรงนี้นักเรียน ยังไม่ได้เรียนอาจจะงงนะครับ ย้อนมาดูดีไซน์ใหม่นะ ดีไซน์ใหม่ครูเลือกตารางแล้วใช่ไหม สังเกตเลือกตารางแล้วครูคลิก table แล้วเนี่ยเลือกตารางแล้วตารางก็จะมีจุดแล้วนะมี handle เกิดมาแล้ว ถ้าย้อนไปดูโค้ด ก็จะเกิดสีฟ้าระบายโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือตารางนั่นแหละเห็นไหมสังเกตดูแท็กนะครับ แท็ก table ปิดด้วยแท็ก slash table นี่คือตัวตนของตารางนะครับ ก็จะมีข้อมูลแล้วก็ส่วนของโค้ดตาราง ดูสนใจบรรทัดที่ สิบห้า นักเรียน ของครูบรรทัดที่ สิบห้า นะ แท็ก table เห็นไหมกว้างพัน ตารางนี้กว้างพัน border หนึ่ง align เป็น center จัดกึ่งกลางครับ cell padding เป็น สอง cell spacing เป็น สอง ครูต้องการ background สีมันด้วยครูทำยังไงนะครับ ครูก็เลื่อน cursor มายังตัวสุดท้ายนะครับ เลื่อนมายังตัวสุดท้าย ก่อนแท็กปิด นี่แท็กปิดนักเรียน เห็นเครื่องหมายมากกว่าไหมแท็กปิด ครูเข้าวรรคหนึ่งครั้ง นะครับ ซอฟต์แวร์โปรแกรม Dreamweaver ก็จะให้ ทิปมาทิปนะครับว่าต้องการอะไรอีกนะครับ ครูก็จะใช้คุณสมบัติที่ชื่อ background color ไหมครับ บี จี color คุณดับเบิลคลิกที่นี่ ให้เลือกเลยจะเอาสีอะไรนะครับ สมมุติคุณต้องการสีขาวกันนะครับ เพื่อให้เนื้อหาในตารางอ่านง่ายนะครับ คลิกสีขาวก็จะให้โค้ดมา นักเรียนสังเกตโค้ดที่ให้มาเห็นไหมครับ นี่คือเลขฐาน สิบหก สองตัวเลขบอกถึงสีแดง R นะครับ red อันที่ สอง G นะครับ green สีเขียวนะครับ อันที่ สาม blue นะครับ สีน้ำเงิน เราเรียกโค้ดตัวนี้ว่าเป็น อาร์ จี บี โค้ดเลขฐาน สิบหก นะครับ เวลาเขียนใน เอช ที เอ็ม แอล ก็จะมีเครื่องหมาย number ออกหน้าเห็นไหมครับ แสดงว่าตัวนี้คือสีขาว F นี่คือค่าสูงสุดแล้วนะครับนักเรียน แสดงว่าทั้ง สาม กระบอกสีปล่อยออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็จะได้สีขาวนะครับ เห็นนะฮะ โอเค เข้าใจแล้วนะครับ นี่คือ background color นะครับ ย้อนมาที่มุมมองดีไซน์ใหม่ เห็นไหมครับ ตารางก็จะสีขาว ส่วน body ของ เอกสาร เอช ที เอ็ม แอล ก็จะเป็นสีเดิม เห็นไหมครับ สีชมพูเรื่อยๆเรียบร้อยนะครับ เสร็จ เสร็จแล้วนักเรียนก็ทำไมครับ save file save นะครับ save ได้เลยไหมคำตอบคือในประเด็นนี้ save ได้เลยเพราะตารางนี้อยู่ในไฟล์ table dot เอช ที เอ็ม แล้ว การ save ก็คือการอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันของไฟล์นี้นะครับ กดปุ่ม save หนึ่งครั้ง เรียบร้อยนะครับ ผลงานถูกปรับปรุงละ ต้องการชมทำไงครับ นักเรียนก็ไปดูที่รูปโลกตัวนี้นะครับ preview คลิก preview หนึ่งครั้ง นักเรียนจะ preview ที่ไหนนะครับ สมมุติครูจะ preview ที่ Internet Explorer นะครับครูก็คลิกตัวนี้หนึ่งครั้ง ก็จะ preview ให้เราดูนะครับ อันนี้เป็นผลลัพธ์งานนะครับ คลิกตัวนี้ก็กลับหน้าหลักเห็นไหมครับ คลิกปั๊บก็จะย้อนกลับมาที่หน้าแรกของเรานะครับ โอเคนะครับ ผลงานจบลงตรงนี้นะครับสำหรับเวิร์กช็อปในหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง เรื่องการสร้างตารางนะครับ